พรึมพรึมโจ๊ะ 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 พรึมพรึม อย่ามัวนั่งซึม ซึมเศร้าทำไม เสียแล้วเสียไปละหาใหม่ดีกว่า เสียแล้วเสียไปละหาใหม่ดีกว่า หน้าตาหนกปอรูปหล่อๆ ถมไป ผู้ชายเมืองหลวง หลอกลวงใจคน ร้อยรถร้อยปืนรื่นเหมือนปลาไหล ร้อยสีพันอย่าง ร้อยทางพันท่า ทั้งโกหกโกหา อุ๊ย มันน่าเจ็บใจ นี่ก็เดือนมกราละสาวหนุ่มบ้านนา ล้วนหน้าตาแจ่มใส เดือนยี่น้ำแห้งแต่ไม่แล้งน้ำใจ พอเดือนสามฟ้าใสหาคู่ใหม่สักคน โจ๊ะ พรึมพรึมโจ๊ะ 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 พรึมพรึม เลยอย่ามัวนั่งซึม ซึมเศร้าทำไม เสียแล้วเสียไปละหาใหม่ดีกว่า เสียแล้วเสียไปละหาใหม่ดีกว่า หน้าตาหนุ่มปอรูปหล่อๆ ถมไป เสียแล้วเสียไป อย่าได้เสียช้ำ เสียน้ำตาบ้างละหาทางแก้ไข กระเป๋าใครหนักก็รีบรับไว้ก่อน พวกพนะแง่นงอน อุ๊ย กระร่อนเป็นไฟ นี่ก็เดือนมกราละสาวหนุ่มบ้านนาล้วนหน้าตาแจ่มใส เดือนยี่น้ำแห้งแต่ไม่แล้งน้ำใจ พอเดือนสามฟ้าใสหาคู่ใหม่อีกสักคน โจ๊ะ พรึมพรึมโจ๊ะ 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 พรึมพรึม อย่ามัวนั่งซึม ซึมเศร้าทำไม เสียแล้วเสียไปละหาใหม่ดีกว่า เสียแล้วเสียไปละหาใหม่ดีกว่า หน้าตาหนุ่มปอรูปหล่อๆ ถมไป ทึมโจ๊ะ พรึมพรึม